เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคอยู่
เรื่องอะไรอะคะ
รายการอะไรต่างๆ
ก็โอเคครับก็มีก็สบายดีมีความสุขดีครับก็จริงๆไม่ได้ออกงานนานเหมือนกัน
สบายดีไหมอะไรเงี้ย
ตื่นตัวนะคะ
ก็ตกใจเหมือนกันนะฮะนานแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ออกงานหลายปีแล้วนะ
เออเพราะ
ที่เจอคนเยอะๆอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงกรี๊ดปุ๊บหันไปมองกับเมียเอ๊ะเขาไม่ได้กรี๊ดเรานะเขาไม่ได้กรี๊ดเราอย่าดีใจเขากรี๊ดคนอื่น
คือนานแค่ไหนแล้วพี่ที่แบบไม่ได้เจองานที่แบบคนแบบเยอะ
โอ้หลายปีครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย
เนาะเราก็อ่านรายการกันเราก็ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่
ใช่ส่วนใหญ่เราก็อยู่แต่แบบสตูของ
ตูแล้วก็ถ่ายรายการตัวเอง
ใช่ครับไม่ได้ออกงาน ก็ไม่ได้ออกงานเลยครับนานมากๆแล้วแต่ว่าอันนี้คืออย่างงานวันนี้เราอยากดูอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างข้างหลังภาพอะไรเงี้ยคือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยเราได้ยินกันมาแบบหลายปีมากๆ
สักพักแล้ว
แต่พอครั้งนี้ก็ถือว่าผมว่ามันเป็นโอกาสอันดีของเราแหละที่เราจะได้มีโอกาสได้มาดูแบบละครเวทีแบบแนวบรอดเวย์ซึ่งมันเป็นเรื่องราว ของบ้านเราด้วย
สไตล์จากบ้านเราเออ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนตัวคือไม่ค่อยมีเวลาว่างกันทั้งคู่อยู่แล้วนะคะเห็นยุ่งวุ่นวายคอนเทนต์เต็มโซเชียลไปหมดเลย
ก็แบบพอมาทำรายการแบบทาง YouTube มันก็ต้องแบบคอยคิดคอนเทนต์แล้วก็ต้องอาจจะต้องดูตัดต่อก็ทำเองกันหมดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมันก็ไม่ค่อยว่าง
อืม
มันก็เหนื่อยใช้ได้นะมันก็เป็น อีกสายหนึ่งอะที่เราก็ไม่เคยทำอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำเราก็รู้สึกสนุกดี
เออ รายการนี่คือเป็น production ของเราเอง 100%เป็น
ใช่ครับ
owner เลย
ก็จะมีทั้ง
ใช่
Now You See Me ก็จะทำกับบางพูนแคมปัสนะคะแล้วก็จะมีของตัวเองก็จะเป็น
นาวิซีมิก็ร่วมกับ Workpoint ครับผม
MEC Channel
MBC Channel ของเราเอง
เราก็ทำกันด้วย
เป็นสายยูทูบเบอร์แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ต่างจากความเป็นดาราไหม
มันก็สบายสำหรับมี่นะมันสบายสบายดีอะมันเป็นตัวของตัวเองมากอะเพราะฉะนั้นก็เวลาทำคอนเทนต์อะไรก็ส่วนใหญ่เราก็แค่วางไว้นิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ตาม feel อะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็สบายดีสบายสบายดีอะ
แต่ยูทูบเบอร์ก็มาพร้อมกับดราม่ากันเยอะเหมือนกันอย่างพี่ซีพี่เอมี่ก็เพิ่งจะมีเรื่องพี่บอล
อ๋อไม่ได้ดราม่าหรอกผมว่าคืออันนั้นนะคือเราไม่รู้จริงๆแต่ว่าคือด้วยความที่พี่บอลเขาทำรายการแนวนี้มาก่อนอยู่แล้วคือเขาก็สวนเราอยู่แล้วแหละ
คนเข้าใจผิด เออ เขาแกล้งคนเป็นอยู่แล้วไง
ใจเนี่ยผมแอบคิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมไม่คิดแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าคือด้วยความที่ทีมงานเขาร่วมมือกับพี่บอลแล้วก็ภรรยาผมด้วยผมก็เลยไม่รู้
แกกลับ ไม่แล้วหลายคนถามว่าแล้วมี่ร้องไห้ทำไมนะ
เออ ร้องไห้ทำไมเออ
เพราะไม่ตอนแรกอะคือรู้ว่าเดี๋ยวพี่บอลจะแกล้งพี่ซีแต่แบบไปไปมาๆมี่เริ่มงงแล้วมี่คิดว่าพี่บอลคือแบบ
มันดูจริงไงมันดูจริงมาก
นึกว่าโกรธจริงก็เลยแบบยังไงวะแล้วก็เลยแบบสงสารแล้วแบบกดดันไปหมดเลยงงไปหมดเลยใครแกล้งใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบกดดันเลยร้องไห้
ใช่ใช่
มันกลายเป็นแผนซ้อนแผนจนเราระแวงกันเอง
<laughs> คือแบบงงไปหมดตกลงใครแกล้งใครวะ
คือ ผมมันไม่รู้เลยเอาจริงๆ
แต่นี่ไม่รู้
อันนี้คือบริสุทธิ์สุดเลยคือ
ผมไม่รู้ ผมไม่ได้รู้เลยเพราะว่าคือตอนแรกผมโกรธทีมงานด้วยซ้ำเพราะว่าผมพูดอยู่แล้วว่าอย่าให้พี่บอลกินนะ
อ่า
แต่คือผมไม่รู้ว่ามันไม่ใช่
เออ
คือเขาเอาก้างเอาอะไรออกมันดูไม่เหมือนแล้วผมไม่ได้ใส่ใจด้วยนะตอนนั้นน่ะแล้วเขาชี้ชี้ชี้ที่จานน่ะแล้วผมก็คืออะไร ผมก็เลยจริงๆอ่ะเราโมโหทีมงาน
อ่า
แต่ไปมาเราไม่รู้ว่าจริงๆทีมงานร่วมมือกับพี่บอลมันก็เลยเป็นแบบนั้น
แล้วตอนนั้นที่มันสถานการณ์กำลังตึงเครียดกับพี่ซีตอนนั้นในหัวเราคิดอะไรอยู่แก้ปัญหายังไง
ใช่ ก็ต้องรับผิดชอบ ผมว่ามันต้องรับผิดชอบตัวเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของรายการน่ะคือมันต้องรับผิดชอบ
เพราะพี่บอลก็ดูแบบไม่ยอมเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือผมมาเข้าใจดีบางคนน่ะเขาถือจริง ๆ
อืม
อย่างมันมีช่วงที่เราไม่กินเนื้อ
อ่า
มันมีคือเวลาเราปล่อยปลาไหลเราก็จะไม่มีกินปลาไหลปล่อยปลาดุกเราไม่กินปลาดุกเราเข้าใจ คือบางทีบางท่านเขาก็สายมูสายอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยงั้นคือแต่ผมมาบอกแล้วสมาธิผมไม่ได้อยู่ที่พี่บอลเท่าไหร่คือผมโกรธ
กับทีมงาน
ทีมงานที่พอผมพูดแล้วย้ำแล้วย้ำอีกว่าก่อนจะทำอ่ะบอกผมก่อน
เออ
แล้วอย่าให้พี่บอลกิน คือพอโผล่มาแล้วเขาตกใจอ่ะผมจะไม่ให้เขากิน
เออ
ผมก็พูดในคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครจะไปรู้ว่าคืออีพี่บอลนั่นแหละตัวดีเลย
แล้วข้างๆเราล่ะคะ
นี่เขาผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมอึ้งจริง ๆเขาบอกว่า ผมถามว่าตกลงแกล้งใคร
เออ
แล้วมันคือพอเขาพูดว่าเขารู้ว่าทีมงานจะแกล้งผม ผมก็อ้าวผมก็งง
รู้ว่า ไม่รู้จะมาในรูปแบบไหน คือเขาก็พูดว่าแบบเออเดี๋ยวสรุปเดี๋ยวพี่บอลจะแกล้งพี่ซีกลับนะ ก็เลยเออโอเค แต่ว่าไม่รู้มาในรูปแบบไหนไม่รู้ แล้วก็คิดว่ากินปลาไหลด้วยเพราะว่ามี่ก็ไม่กิน
เออ
มี่ก็เลยแบบอะไรวะอะไรก็งงๆกันไป
แล้วหลังจากนี้เราจะไว้ใจทีมงานกับคนข้างตัวเราได้
ก็ไม่เป็นไรครับคอนเทนต์มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
เออ
ไม่แล้ว
จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ทีมงานถามด้วยนะว่าแบบเอ้ยถ้าโกรธแบบพี่ซีจะโกรธไหมมี่บอกไม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกเอาเลยเต็มที่
ใช่ ไม่โกรธนิดเดียวอะดิ
อ่ะแต่ก็เคลียร์จบไปไม่มีอะไร
โอเคครับ ครับไม่มีอะไรครับ
โอเคค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ